สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับสรุป 5 ข่าวเด็ดประจำสัปดาห์จากเว็บไซต์ mustplay.in.th กันนะครับ มาเริ่มข่าวแรกกับเกม Engage Souls ผลงานเกม Battle RPG ตัวล่าสุดจาก Square Enix ที่ตอนนี้ได้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านทาง Google Play และอีเมลแล้ว โดยตัวเกมจะเป็นการเล่นฝึกตัวละครให้แข็งแกร่ง พร้อมทั้งเลือกการ์ด Soul เพื่อทำการโจมตีหรือต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆ ใครที่อยากจะสัมผัสหรืออยากจะลงทะเบียนเอาไว้ก็ไปลองดูกันได้ครับ ลงทะเบียนกันมาหลายวันและนี่ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกับวันเปิดให้บริการของจริงของ Blade and Soul Revolution ผลงานเกม MMORPG กำลังภายในจาก Netmarble ที่มีการประกาศแล้วว่าจะเปิดให้บริการในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ โดยยังสามารถเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้าและดูรายละเอียดข่าวสารของเกมนี้ได้ ผ่านทางเว็บไซต์และแฟนเพจของเกมนี้กันได้เลยครับ ลงทะเบียนกันมาหลายวันและนี่ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกับวันเปิดให้บริการของจริงของ Blade and Soul Revolution ผลงานเกม MMORPG กำลังภายในจาก Netmarble ที่มีการประกาศแล้วว่าจะเปิดให้บริการในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ โดยยังสามารถเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้าและดูรายละเอียดข่าวสารของเกมนี้ได้ ผ่านทางเว็บไซต์และแฟนเพจของเกมนี้กันได้เลยครับ แฟนเกม Ragnarok Origin ที่กำลังรอการทดสอบอยู่ตอนนี้มีข่าวดีแล้ว เมื่อทาง Gravity ได้ประกาศรอบทดสอบของเกมนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยมีแผนจะเปิดให้ทดสอบที่เกาหลีในวันที่ 7-13 พฤษภาคมนี้ และมีการหลุดข้อความวันเปิดให้บริการคร่าวๆอีกว่า จะเปิดให้บริการในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ ซึ่งถ้าหากไม่คลาดเคลื่อน เราจะได้สนุกกับ Ragnarok Origin เกมนี้กันได้อย่างแน่นอน แฟนๆเกม Ragnarok ไม่ควรพลาดและติดตามไว้ให้ดีนะครับ ของมันดีจริงเลยอยากเอามาแนะนำกับข่าวที่ 4 นี้ Rogue Agents เกมแนวแอคชั่นมุมมองบุคคลที่ 3 ที่มีความน่าสนใจอย่างกราฟิกในเกมที่สวย ระบบฟิสิกส์ที่ออกแอคชั่นได้สมจริง ความอิสระในการเคลื่อนที่สุดเจ๋ง ทั้งกระโดดวิ่งไต่กำแพง และระบบ PVP ที่เรียกว่าถึงพริกถึงขิง และตอนนี้ตัวเกมก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนบน Android กันแล้ว เห็น gameplay น่าเล่นขนาดนี้ต้องกดลงทะเบียนกันไว้ได้เลยครับ เปิดเมื่อไหร่รับรองสนุกแน่ มาข่าวสุดท้ายของเกม EXOS Hero ที่ล่าสุดทาง LINE Game ได้เปิดให้ลงทะเบียนกับเซิร์ฟเวอร์ไทยกันแล้ว รวมไปถึงยังมีการเปิดเผยเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นของตัวละคร ที่มีให้ชมและฟังมากถึง 100 กว่าแบบ ใครที่อยากรู้ว่าเสียงพากย์นั้นจะถูกใจหรือเปล่า สามารถเข้าไปติดตามกันบนช่อง YouTube ของเกมนี้ได้ และหากถูกใจอย่างไร อย่าลืมไปกดลงทะเบียนกันด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้คือ 5 ข่าวเด็ดประจำสัปดาห์ที่ทาง Mustplay นำมาฝากกัน อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารเกมได้ที่เว็บไซต์ www.mustplay.in.th กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ 5 ข่าวเด็ดประจำสัปดาห์ในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ